มาอยู่หน้าล็อกได้ เป็นเท่าไหร่ มันก็จะมีหนึ่งตัวเลขหน้าล็อกก็ตัวเลขหน้าล็อกมาบวกกันใช่ไหมสองบวกสามบวก สี่ไปถึง สิบเอ็ด กลายเป็นล็อก สอง หนึ่งถึงสิบเอ็ดเป็นผลบวกก็เป็นสิบเอ็ดส่วนสอง สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ล็อกสอง เป็นเท่าไหร่ครับนี่เป็น <coughs> เป็น หกสิบ สิบสองหรือเฮ้ย หกสิบหกล็อกสอง นะฮะ หรือถ้าเราเขียนเป็น สามสิบสามล็อกสี่ก็ได้ถ้าเราอยากเขียนนะครับ ที่บางคนอาจจะชอบเป็นสิบเอ็ดล็อก หกสิบสี่ก็แล้วแต่ก็เขียนให้มันเกิดหลากหลายได้ ขอโทษล้อเล่น คือล้อเล่นไม่ได้ครับกลุ่มนี้เขามี ความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก เช่น ห้า บวกห้าห้า บวกห้าห้าห้า ไปเรื่อยๆไปถึงห้า ห้า ห้าสักสามแสนตัว คือผมสังเกตว่าห้องเรามีกระต่ายอยู่หลายตัวนะฮะ อ่านอย่างหนึ่งเขียนอย่างหนึ่งตื่นตูมไปแล้ว ครับมีมนุษย์บ้าตัวเลขอยู่ด้วยคนหนึ่งนะ
จากท้องนา ราคาถูก
ยึดติดกับ
เธอเป็นลูกที่ถูกพ่อแม่ขายไป กตัญญูบิดา มารดาปานใด แม่สายจากเมืองเจียงไฮ้ ต้องไปสู่สังคมสา
โจทย์เหลี่ยมนี้มีไฟบังคับอย่างนี้นะพวกเราดูเหลี่ยมด้วยว่า โจทย์ไฟบังคับเหลี่ยมเนี้ย ไม่ว่าโจทย์จะแต่งตัวเลขอะไรมาก็ช่างตำแหน่งนี้นะครับสิ่งแรกที่น้องต้องทำคือดึงเลขห้าออกมาก่อนเพื่อให้มันเกิดเป็นเลขหนึ่ง นะครับเป้าหมายไม่ว่าโจทย์จะแต่งตัวเลขอะไรมาก็ช่างนะ เป้าหมายต้องทำให้มันเป็นเลขหนึ่งก่อน นะฮะ นะครับ เมื่อทำให้ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งแล้วเราจะต้องทำทั้งหมดนี้เป็นเลขเก้า ก็เลยเอาเก้าคูณเข้าไป ทุกพจน์ เก้าก็คูณเข้าไปทุกพจน์เป็นมาตรฐานเลยนะครับโจทย์ไฟบังคับนี้ เอาเก้าคูณเข้าไปทุกพจน์ เมื่อเอาเก้าคูณไปทุกพจน์คูณเข้าก็ต้องตัดออกด้วยเลขเดิม นี่โจทย์ไฟบังคับไม่ว่าโจทย์จะแต่งตัวเลขอะไรมาก็ช่าง เอามันออกมาเพื่อให้มันเกิดเลขหนึ่งก่อนแล้วเอาเก้าคูณเก้าตัด แล้วไอ้ตัวเก้าตรงนี้แหละคือจะเข้าสู่ระบบแล้วว่าทำให้มันเป็นสิบลบหนึ่ง เก้าเก้าก็ต้องทำเป็นสิบกำลังสองลบหนึ่ง เก้าเก้าเก้าก็ต้องกลายเป็น สิบกำลังสามลบหนึ่งนะครับ ตัวเก้าหนึ่งร้อยตัวก็เป็นสิบกำลังหนึ่งร้อย ลบหนึ่ง สิบกำลังหนึ่งร้อยลบหนึ่ง เนี่ย เมื่อมันตกตำแหน่งนี้ปุ๊บทำไงเอาหญิง น้องหญิง แปดชุดสิบ สิบ สิบดึงเข้าหาพวกเลยสิบกำลังหนึ่ง สิบกำลังสอง สิบกำลังสามไปเรื่อยๆไปถึงสิบกำลัง หนึ่งร้อย เหลืออีกชุดหนึ่งคือลบหนึ่ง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 กี่พจน์ หนึ่งร้อยพจน์ไหม พอเราใช้หนึ่งร้อยตัวใช่ไหมลบหนึ่ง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  ก็ต้องหนึ่งร้อยตัว ตรงนี้มาตกในเลขาไหม ถูกไหม มันเป็นอนุกรมเลขาไหมเพราะมันเกิดจากเอาสิบคูณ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  อนุกรมเลขาสูตรเราว่าอย่างไร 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 เอ หนึ่ง คูณ R R ก็คือสิบนะครับมันเพิ่มขึ้น และ R สิบกำลังหนึ่งร้อย ลบหนึ่ง หารด้วย R ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ลบด้วยหนึ่งร้อยตรงเนี้ย ใครชอบตัดตัวเลขก็ตัดต่อไปพี่ไม่ตัด นะฮะโจทย์ นั่นจะเป็นสเปกตรัมบังคับออกมาเลยนะครับ เป็นไฟบังคับออกมาเลย มาดูอีกอนุกรมหนึ่ง อนุกรม เทโล อนุกรมเทโล อนุกรมเทโลคืออนุกรมที่มันวางตัวเลขลักษณะนี้ไว้ หนึ่งคูณสาม สามคูณห้า ห้าคูณเจ็ดมันจะเป็นอนุกรมไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเราลองเขียนพจน์ทั่วไปสิครับ ถ้าเราตั้งตรงชื่อ เอ หนึ่ง อันนี้ เอ สอง อันนี้ เอ สาม เราลองหา เอ เอ็น สิครับจะได้คล่อง นะ เอ เอ็น เท่าไหร่ เอ เอ็น เท่าไหร่ตรงนี้ หนึ่งสามห้าเจ็ดเมื่อกี้เราเขียนไปแล้วครั้งหนึ่งหนึ่งสามห้าเจ็ด จะเป็นเท่าไหร่ หนึ่งสามห้าเพิ่มกี่แต้ม สองแต้ม สอง เอ็น นะโจทย์เริ่มต้นหนึ่งลบออกหนึ่ง แล้วอะไรอีก สอง เอ็น บวกหนึ่งนะฮะเรียกว่าพจน์ทั่วไปของมัน อนุกรมที่เคลื่อนที่เชื่อมโยงแบบนี้ขอบคุณขอบคุณครับ อนุกรมที่เคลื่อนเคลื่อนที่เชื่อมโยงแบบนี้น้องจะดูว่า หนึ่งสามสามห้าห้าเจ็ดเจ็ดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราตั้งชื่ออนุกรมรูปแบบนี้ว่าอนุกรมเทโล นะฮะอนุกรมเทโล ไฟบังคับของอนุกรมเทโลเราเรียกว่าผลบวก n พจน์แรก เอส เอ็น เอ หนึ่ง ถึง เอ เอ็น เราเรียกว่า เอส เอ็น อยู่แล้ว พอบวกกัน n ครั้ง n พจน์ เมื่อมันเป็นอนุกรมเทโลรูปแบบบังคับมันนะครับวิธีการ ให้น้องดูผลต่างของระยะตัวเลขตรงนี้ นะตัวเลขตัวนี้ห่างกันกี่แต้ม สองแต้ม เลขสองตัวห่างกันสองแต้มให้เราตัดด้วยหนึ่งส่วนสองเพราะทุกพจน์มันเหมือนกันหมด ห่างกันสองแต้มหมดทุกพจน์ ตัดด้วยหนึ่งส่วนสองเสร็จแล้วนะครับ แบ่งตัวเลขตัวนี้ออกเป็นสองส่วน คือมันเป็นหนึ่งส่วนหนึ่ง หา ลบด้วยหนึ่งส่วนสาม น้องลองคอรนอดูจะเหมือนเดิมสาม ลบหนึ่ง หนึ่งคูณสาม มันก็ออกมาเป็นสองส่วนด้วยหนึ่งคูณสามสองตัวที่หน้าดึงมาตัดมันก็ได้เป็นหนึ่งส่วนด้วยเหมือนเดิม มันจะเป็นรูปแบบมาตรฐานอย่างนี้ตลอดไปสำหรับอนุกรมเทโลนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น แบ่งไปแล้วครับหนึ่ง ส่วนสามลบด้วยหนึ่งส่วนห้า หนึ่งส่วนห้า ลบด้วยหนึ่งส่วนเจ็ด นะหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงหนึ่งส่วนด้วย สอง เอ็น ลบหนึ่งลบด้วย สอง เอ็น บวกหนึ่ง นะครับ ซึ่งรูปแบบของอนุกรมเทโลนี้ ตำแหน่งตัวที่สองมันจะจับหักล้างกับตัวที่สามทันที ลบบวก ลบบวก ลบบวกไปเรื่อยๆนะครับ มันจะถูกหักไปเรื่อยๆ มันจะเหลือแค่ตัวแรกและตัวสุดท้าย ตัวแรกก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งกับตัวสุดท้ายคือ เอส เอ็น ลบหนึ่ง นะนี่คือรูปแบบเฉพาะของอนุกรมเทโล ถ้าโจทย์ให้เราบวกกันสิบพจน์อย่างเงี้ย บวกไปเรื่อยๆสิบพจน์มีค่าเท่าไหร่ มันก็เป็นหนึ่งส่วนสอง หนึ่งลบยี่สิบเอ็ด เห็นไหมฮะ เอา S สิบแทงเข้าไปผลบวกสิบพจน์แรก เมื่อเราสร้างพจน์ทั่วไปได้ อยากรู้กี่พจน์เราก็ใส่เข้าไป โอเค เท่าไหร่ เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดได้สิบเหลือสิบส่วนยี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ย ผลบวกอนุกรมเทโล ทีนี้ถ้ามันพัฒนาเทโลพัฒนาแล้วเป็นไงฮะ เทโลพัฒนาแล้วตกจาก division หนึ่งเป็น division สามเทโล หนึ่ง สาม ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า ไปถึง สอง n ลบหนึ่ง สอง n บวกหนึ่ง สอง n บวกสาม เราก็ตั้งชื่อผลบวก n พจน์แรก จงหา s หนึ่งร้อย มีค่าเท่าไหร่ ลองใช้การพัฒนาต่อมาสิ เมื่อกี้เราแบ่งยังไง แบ่งเทโล ถ้ามันสองพจน์ แตกแตกไปอย่างเงี้ย
ฉันไม่เคยคิดอื่นใด ที่ยาวไกลเกินสุดขอบฟ้า เราพบกันใต้ดวงตะวันร้อน ยามเธอนอนฉันจะกล่อมนิทรา เราพบกันแล้วพากันก้าวไป ไปเก็บมา
น้องแบ่งตามรอยต่อของตัวเลขให้เป็นนะครับ ดูสังเกตกันนะครับ ในหน้าดูอีกจังหวะหนึ่งก่อนนะ ใครยังไม่เป็น เขาให้สังเกตจากตรงนี้ หนึ่ง สาม ตรงนี้มันก็สาม ห้า อันนี้สาม ห้า อันนี้ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด อันนี้เจ็ด เก้า มันต้องแบ่งออกอย่างนี้ แบ่งซ้อนตัวเลขเอาไว้เอง นะครับ แบ่งเป็นสองส่วนเสมอนะ ผลต่าง การถ้ามันมีมากกว่าหนึ่งพจน์ สองพจน์ติดกันเนี่ย ดูผลต่างห่างกันสองแต้ม สองแต้ม ถ้ากรณีนี้มีสามพจน์ เขาให้ดูหัวท้ายเลยห่างกันกี่แต้ม หัวท้ายห่างกันสี่แต้ม ให้ตัดด้วยหัวท้ายเลยหนึ่งส่วนสี่ หัวห้า ห้า สาม หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด ห้า เก้า นะครับ มันจะแบ่งเป็นหนึ่งส่วนด้วย หนึ่งคูณสามนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นลบด้วย สามคูณห้า เมื่อเราคอรนอมันก็จะออกมาตำแหน่งเดิมนะ เป็นมาตรฐานออกมาเลย หนึ่ง สามกับห้า สาม ห้าตัวนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่สาม ห้ากับห้า เจ็ดใช่ไหมก็บวกด้วย สามคูณห้าลบด้วย ห้าคูณเจ็ด บวกด้วย ห้าคูณเจ็ด ลบด้วย เจ็ดคูณเก้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไปถึงตัวสุดท้าย สอง เอ็น ลบหนึ่งกับ สอง เอ็น บวกหนึ่ง ลบด้วย สอง เอ็น บวกหนึ่งกับ สอง เอ็น บวกสามนั่นเอง นะครับ สอง เอ็น บวกสาม มันจะเข้ารูปแบบเดิมเสมอนะครับ มันจะเข้ารูปแบบเดิมเสมอคือ หักล้างหนึ่งไปสอง นะฮะแล้วก็หักล้างไปเรื่อยๆจับคู่หักล้างไปเรื่อย มันก็จะเหลืออีหลอบเดิมคือพจน์แรกและพจน์สุดท้าย พจน์แรกเป็นหนึ่งส่วนสามลบด้วยพจน์สุดท้าย พจน์สุดท้ายคืออะไรล่ะ สอง เอ็น บวกหนึ่งกับ สอง เอ็น บวกสาม จะเหลืออย่างนี้เสมอ เราอยากได้ s หนึ่งร้อยแล้วก็วางเข้าไป ถ้าเราอยากได้ s หนึ่งร้อย s หนึ่งร้อยแล้วก็วาง s หนึ่งร้อยเข้าไป หนึ่งร้อยก็ว่าไปแทนตัวเลขเข้าไปตามที่ปรารถนาของชีวิตนะครับ แทนเข้าไปเลยใครอยากได้ก็แทนเข้าไปพี่ขี้เกียจอยากได้ก็ไม่แทน ท่านพัฒนาเป็นสี่พจน์แล้วครับ ทำให้มันเข้าใจ ทำให้มันเข้าใจ ให้มันเข้าใจที่นี่ไม่ใช่ไปไปทดสอบตัวเองในในห้องเรียนเอ้ยในห้องสอบ ใช้การแบ่งแบบเดียวกัน ต้องแรงไม่เอา อย่าหัวเราะเยาะกันเอง ฮัลโหล
ชายในฝัน เงาในน้ำเหมือนเม ฆลอยอยู่ในอากาศดุจความรักที่ไม่เอื้อมอาจแหวกสายทานไปไกลชิดเงา เมฆบนฟ้า คอยตั้งเขา เปลี่ยนรูปเงาไม่ยอมหยุดนิ่ง ใจของคนไวกว่าทุกสิ่ง เปรียบปล่อยเมฆพกพันเพียงชั่วยาม
คำบางคืนไม่กล้าเมา แต่คืนนี้เราไม่เมาไม่ได้ เพราะความรัก ที่พลัดพรากไป ยากเกินใจ จะตัดได้ลง คงเป็นเพราะ สวรรค์ไม่ส่ง นรกไม่สร้างรักจึงจางล้างใจ เหลือแต่ตัวบาดรักท่วมกายหล่นจมลงในสายทานที่สิ้นหวัง
กิ่งไผ่ไว้เอง พัดเบนตามกระแสลม
พี่บอกว่าให้ดูตัวเชื่อมนะครับ อันนี้สอง สาม สี่ อันนี้หนึ่ง สอง สามก็ต้องแบ่งเป็นสอง สาม สี่แบบนี้ สอง สาม สี่ถ้าเป็นสาม สี่ ห้าก็แบ่งเป็นสาม สี่ ห้า มันจะแบ่งอย่างนี้ตลอดนะครับไปเรื่อยๆต้องแบ่งแค่สองพจน์ ดูระยะห่างให้ดูตัวแรกกับตัวสุดท้ายเป็นหลัก นะครับดูตัวแรกกับตัวสุดท้ายเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเราแบ่งเพื่อให้มันหักล้างพอมาถึงนาทีนี้ควรจะตอบได้เลย นะครับ หนึ่งคูณสองคูณสามลบด้วย ตัวสุดท้ายเลยนะครับ n บวกหนึ่ง n บวกสอง n บวกสาม ผ่านขั้นตอนการฝึกมาแล้วตอบมันแค่นี้ เอส เอ็น เราอยากจัดรูปเราก็คอรนอเอา อนุกรมเทโล เมื่อมีอนุกรมเทโลมันจะมีอนุกรม root อยู่ตัวหนึ่ง นะครับหนึ่งส่วนด้วย square root k บวกด้วย square root k บวกหนึ่ง อนุกรม root k เท่ากับหนึ่งถึง n ก็ว่าไป นะ เวลาเราเจออนุกรมที่มันเขียนในรูปของซิกมา ถ้าเราเจออยู่อะไรก็ตามอยู่รูปซิกมาเราพยายามนะครับ กระจายไปดูสักสามพจน์ กระจายไปดูสามพจน์ k เป็นหนึ่งก็เป็น root หนึ่งบวก root สอง k เป็นสองก็กลายเป็น root สองบวก root สาม k เป็นสามก็เป็น root สามบวก root สี่ ไปถึง K เป็น n ก็คือ square root n บวกหนึ่ง อย่างเงี้ย กระจายออกมาสักสามพจน์ มันก็จะอยู่รูปของอนุกรมที่เราชัดเจนหรือคุ้นเคยเพราะเขียนรูปผลบวกอันนี้มันเขียนรูปของสัญญยักษ์ ในรูปของสัญญยักษ์เพราะมันเป็นซิกมา ในรูปแบบของอนุกรมที่มันอยู่ใน root มันก็มี basic ถ้าเรามันเป็นข้อสอบ mid เอ้ข้อสอบแต่ละสนามตั้งแต่มัธยมต้นแล้วว่า วิธีการแก้เรื่อง root นะครับเราอย่าไปแก้ที่ตัวย่อยไม่ได้เราจะต้องแก้ที่ตัวใหญ่ตัวเดียวนะครับจะได้เข้าใจรูปแบบหลัก เนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนรูปแบบตรงนี้ให้เป็น เมื่อไหร่ที่เจอ root เป็นตัวหารเราพยายามเก็บ root ตัวหารให้ได้โดยการเอาอะไรคูณนะครับ เอาคู่หูนรกใช่ไหม บวกต้องเอาคู่หูนรกคูณเข้าไป square root k ลบด้วย square root k บวกหนึ่งเข้าไป เปลี่ยนรูปออกมาเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น หน้า กำลังสองลบหลัง กำลังสอง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองคูณเข้ามาตรงนี้จะกลายเป็น k ลบ k ใช่ไหมครับนี่